เช็คลิสต์ก่อนซื้อ 12 คุณสมบัติแฟรนไชส์ซื้อแล้วปัง ดังแน่นอน by ThaiFranchiseCenter ธุรกิจแฟรนไชส์เป็นทางลัดในการเริ่มต้นธุรกิจ ไม่ต้องลองผิดลองถูก คนไม่มีประสบการณ์ก็ทำได้ เพราะได้รับการถ่ายทอดและฝึกอบรมการปฏิบัติงานจากเจ้าของแฟรนไชส์ถ้าตั้งใจทำจริง ๆ และเลือกธุรกิจแฟรนไชส์อย่างถูกต้องสำเร็จแน่นอน มาดูกันว่าคุณลักษณะของธุรกิจแฟรนไชส์ที่ดี อยู่ในดวงใจของหลายๆ คนมีอะไรบ้าง 1. แบรนด์มีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักของผู้บริโภคในวงกว้าง ไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศ ซื้อไปแล้วไม่ต้องเสียเวลาในการโปรโมททำโฆษณาประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างแบรนด์ สร้างการรับรู้ให้คนในพื้นที่รู้จัก เหมือนกรณีธุรกิจ 5 ดาว ไปเปิดที่ไหนคนก็รู้จัก 2. สินค้าและบริการดี ตอบสนองกับความต้องการของลูกค้าหลากหลาย มีการซื้อซ้ำ ถ้าเป็นอาหารก็ต้องรสชาติอร่อย สะอาด กินได้ทุกเพศทุกวัย ราคาไม่แพงเกินไป กินได้ทุกวัน หากเป็นร้านค้าปลีกก็ต้องมีสินค้าให้เลือกหลากหลาย ครบทุกความต้องการในพื้นที่เดียว 3. มียอดขายและกำไร เป็นการการันตีให้กับเราได้ว่าซื้อแฟรนไชส์ไปแล้วจะไม่ขาดทุน คุ้มค่ากับการลงทุนอย่างแน่นอน สามารถคืนทุนและเลี้ยงดูพนักงาน ครอบครัวได้อย่างมั่นคงยั่งยืน ไม่ใช่ซื้อมาแล้วขายดีแต่ไม่มีกำไร เพราะมีต้นทุนหลายอย่างซ่อนในระบบ 4. มีกลุ่มลูกค้าชัดเจน เปิดให้บริการแล้วมีลูกค้ามารอซื้อและใช้บริการ เพราะลูกค้ารู้แล้วว่าร้านนี้ขายและให้บริการอะไรบ้าง ไม่ต้องเสียเวลาในการทำตลาด กลุ่มลูกค้าอาจเป็นวัยรุ่น นักศึกษา คนทำงาน คนทั่วไป 5. เปิดได้หลายทำเล แฟรนไชส์ที่เหมาะกับการลงทุนในยุคนี้ต้องสามารถเปิดได้หลากหลายทำเล ไม่ว่าจะเป็นในห้าง นอกห้าง ปั๊มน้ำมัน ตลาดสด ย่านชุมชน โรงเรียน สำนักงาน และอื่นๆ เพราะจะสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ง่ายและหลากหลายมากขึ้น 6. มีความเป็นมาตรฐาน แฟรนไชส์ที่มีมาตรฐานจะสามารถช่วยดึงดูดลูกค้า และรักษาฐานกลุ่มลูกค้าไว้ได้ยาวนาน ความเป็นมาตรฐานจะช่วยให้ลูกค้ากลับมาใช้บริการอย่างสม่ำเสมอ หรือเวลาลูกค้าเดินทางไปไหนอยู่ที่ไหนก็จะใช้บริการแบรนด์นั้นๆ 7. เงินลงทุนไม่สูงมาก แฟรนไชส์ลงทุนสูงส่วนใหญ่จะใช้เวลาในการคืนทุนนาน หลายๆ แฟรนไชส์กว่าจะคืนทุนก็ครบกำหนดสัญญาพอดี ไม่ได้กำไรอะไร มีแต่เสียเวลา ควรเลือกแฟรนไชส์ลงทุนเหมาะกับเงินในกระเป๋า สินค้าและบริการดีมีชื่อเสียง 8. ระยะเวลาคืนทุนเร็ว นอกจากจะเลือกแฟรนไชส์ลงทุนไม่สูงแล้วต้องคืนทุนเร็วด้วย อย่างน้อยๆ 3-6 เดือน หรือภายใน 1 ปี จะดีที่สุดที่เหลือก็คือกำไร ถ้าคืนทุนในระยะเวลา 2-3 ปี จะใช้เวลานาน บางทีอาจเจอวิกฤตขึ้นมาในปีที่ 2 อาจทำให้เราขาดทุนหรือเจ๊งไปเลยก็ได้ 9. แตกต่างจากคู่แข่ง แม้จะเป็นธุรกิจในกลุ่มเดียวกัน ก็ต้องเลือกแฟรนไชส์ที่มีเอกลักษณ์และแตกต่างจากคู่แข่งในตลาด ไม่ว่าจะเป็นรสชาติวัตถุดิบคุณภาพ การให้บริการ ภาชนะบรรจุ การออกแบบร้าน ทำเลที่ตั้ง ราคาสินค้า ระบบการบริหารจัดการ การสนับสนุนผู้ซื้อแฟรนไชส์หรือหากเป็นธุรกิจใหม่ๆในตลาด จะต้องตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าด้วย 10 มีทีมงานแข็งแกร่ง แฟรนไชส์ที่ดีต้องมีทีมงานที่แข็งแกร่ง พร้อมให้การช่วยเหลือและสนับสนุนผู้ซื้อแฟรนไชส์ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายการตลาด บัญชี จัดซื้อ ออกแบบก่อสร้าง สำรวจทำเลที่ตั้ง เทคโนโลยี พัฒนาสินค้า จัดส่งสินค้า ตรวจสอบมาตรฐานอบรม และอื่นๆ 11 มีระบบการจัดการดี แฟรนไชส์ที่มีระบบบริหารจัดการดี ทั้งในร้านหรือนอกร้านจะช่วยให้ผู้ซื้อแฟรนไชส์ทำงานได้ง่ายขึ้น สามารถเพิ่มยอดขายและกำไรให้กับร้านได้ไม่ยาก ไม่ว่าจะเป็นระบบการสั่งซื้อสินค้าวัตถุดิบ ระบบ POS ขายหน้าร้าน ชำระเงิน ระบบจัดการสินค้า เช็คสต็อกสินค้า ทำโปรโมท ทำโปรโมชั่น บริหารพนักงาน จัดการซัพพลายเออร์ บริการหลังการขาย และอื่นๆ 12 เจ้าของแฟรนไชส์ซื่อสัตย์สุดท้ายแฟรนไชส์ในดวงใจเหมาะกับการเลือกมาเป็นคู่ชีวิตก็คือ เจ้าของแฟรนไชส์ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริต มีความจริงใจกับผู้ซื้อแฟรนไชส์ไม่หลอกลวง ฉ้อโกง เหมือนกรณีของเจ้าของแฟรนไชส์ย่างให้โอเค 20 ดารุมะซูชิ ที่เสียหายหลายร้อยล้าน
thaifranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 9187